รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
IDOL CLUB วันนี้ขอพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจกับอาหารทานเล่นที่เชื่อว่าใครๆก็ต้องรู้จัก วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับเขาเจ้าของธุรกิจอาหารทานเล่นครับว่าทำอย่างไรจึงสามารถประสบความสำเร็จได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ผมมีนัดกับไอดอลคนเก่งของเราที่หทัยราษฎร์นะครับ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยแชร์เรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆนำไปต่อยอดนะครับ กับอาหารทานเล่นที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับร้าน Backyard เกี๊ยวซ่านะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้นะครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่ตัดสินใจทำธุรกิจเป็นของตนเอง และก็ต่อยอดจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้กับธุรกิจเกี๊ยวซ่าของเขานะครับและตอนนี้นะครับผมผมอยู่กับคุณกฤษกรสุบินครับหรือคุณเกมเจ้าของร้าน Backyard เกี๊ยวซ่านั่นเองครับคุณเกมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้คุณเกมอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้เป็นร้านเกี๊ยวซ่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมในร้านเกี๊ยวซ่า
แหม มองมาจากข้างนอกตอนแรกนึกว่าเป็นคาเฟ่ครับผมอ่างั้นโอเคนะครับคุณเกมครับเล่าให้ผมฟังหน่อยนิดหน่อยได้ไหมครับผมว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของร้าน Backyard เกี๊ยวซ่าเนี่ยเป็นยังไงมายังไงครับ
ครับผม Backyard เกี๊ยวซ่าก็เริ่มจากที่มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมได้ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อน
อ๋อครับผม
ที่โรงเรียนเก่าเลยครับผมแต่บังเอิญว่าเพื่อนที่โรงเรียนเก่าเนี่ยก็มีกลุ่มที่ทำเกี๊ยวซ่าอยู่แล้วด้วยเพื่อนในทีมมาทำเกี๊ยวซ่าอยู่แล้ว
ครับ อ่าครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือผมก็ได้แบบมีโอกาสได้ไปชิมเกี๊ยวซ่าฝีมือเพื่อนนะครับผม
ครับ
แล้วบังเอิญว่าเพื่อนก็เปิดร้านอยู่แล้วด้วยครับชื่อร้าน
ครับ
Backyard เกี๊ยวซ่าเนี่ยแหละครับผม
อืมครับผม
ครับผม พอทานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติเป็นรสชาติที่มีความเป็นเอกลักษณ์เรื่องของน้ำจิ้มเรื่องของวิธีทำ
ครับ
แล้วก็เรื่องของสไตล์ homemade ที่ทาง
ครับ
Backyard เกี๊ยวซ่าได้ทำไว้ตั้งแต่แรก
ครับอันนี้เป็นร้านของเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับเพื่อนเริ่มเพื่อนเป็นคนริเริ่มกันขึ้นมาก่อน
อ่าเพื่อนเป็นคนริเริ่มนะทั้งสูตรทั้งอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับทั้งสูตร
อ๋อโอเคแล้วแล้วเป็นยังไงต่อครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยได้มาร่วมงานกันเพราะว่าเพื่อนแบบว่ามีการขายแฟรนไชส์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมครับ
ก็เลยได้ได้นำมาที่ที่สาขาหทัยราษฎร์ครับผมผมก็เลยได้มีโอกาสใช่คือที่นี่ครับ
อืมคือที่นี่ใช่ไหมครับ แสดงว่าที่นี่คือสาขาแรกหรือสาขาสองหรือยังไงฮะ
ที่นี่แต่เดิมเป็นสาขาที่สาม
ครับ
ครับผมเป็นสาขาที่สามแต่หลังจากนั้นกลุ่มเพื่อนๆก็ไม่ได้ทำต่อก็เลยแยกย้ายแยกย้ายเสร็จแล้วก็ผมก็ได้โอนมาที่ทางสาขาหทัยราษฎร์ก็คือเป็น
อืม
Backyard เกี๊ยวซ่าในรุ่นที่สองครับ
อืมก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยก็กลายเป็นเป็นเหมือนกับเป็นของคุณเกมไปเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับผมเข้าใจนะฮะอันนี้คือที่มาที่ไปถูกต้องไหมครับและแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณเกมจะทำ
ครับอันนี้คือที่มาที่
Backyard เกี๊ยวซ่าเนี่ยคุณเกมทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อผมทำธุรกิจเกี่ยวกับกระจกนิรภัยครับผมช่วยทางครอบครัวบริหารงานอยู่ครับผม
ครับ อืมครับ
แล้วก็บังเอิญว่าผมเห็นว่าผมก็อยากจะมีธุรกิจสักชิ้นหนึ่งเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วบังเอิญว่าผมอยู่แถวหทัยราษฎร์มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
ผมคิดว่า area เนี่ยยังไม่มีเกี๊ยวซ่าแบบนี้เลย
อืมครับผม
ก็เลยเห็นจังหวะว่าด้วยความที่ผมไปเจอเกี๊ยวซ่าแล้วผมรู้สึก
ที่มีคุณภาพดีใช่ไหม
แล้วรู้สึกชอบเกี๊ยวซ่า
ครับ
นี่ด้วยแบบสไตล์แบบนี้ด้วยแล้วก็เหมาะกับผมคิดว่าเหมาะกับชาวหทัยราษฎร์ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเกี๊ยวซ่ามาไว้ณที่นี้ครับ
ครับ ฮะ ครับ อ่าคุณเกมครับแล้วระหว่างธุรกิจที่บ้านของคุณเกมนะครับที่เป็นกระจกนิรภัยเนี่ยกับธุรกิจอาหารที่คุณเกมเข้ามาทำใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับ ผมมองว่าธุรกิจอาหารนะมีโอกาสที่ที่ลูกค้าจะมาใช้บริการเราได้ทุกวันผมว่ามันแตกต่างกับธุรกิจกระจกครับผม
อืมครับผมโอเคเข้าใจนะฮะก็เป็นก็เลยเห็นช่องทางใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วทำธุรกิจแรกๆเนี่ยคุณเกมเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือเรื่องของความชำนาญเรื่องของระบบการจัดการอะไรต่างๆเพราะว่าการเปิดร้านในช่วงแรกๆเนี่ยลูกค้าค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ในส่วนของการออกแบบเนี่ยเพราะผมเห็นแล้วร้านของคุณเกมเนี่ยนะฮะถ้ามองมันผ่านนึกว่าเป็นคาเฟ่นะคุณเกมครับ <laughs> อยากจะถามนิดนึงครับว่าเอ๊ะการออกแบบอะไรยังไงมาเนี่ยอะไรเป็นดีไซน์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะวางคอนเซปต์ของร้านให้เป็นประมาณนี้ครับ
คอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ยผมวางไว้ประมาณผมชอบโดยส่วนตัวผมชอบในความเป็นสีน้ำตาลก่อน
อ่าครับผม
สีน้ำตาลแล้วไปออกเป็นแนวมินิมอลหน่อยนึง
ครับครับ
อะไรเงี้ยเพื่อให้ดูแบบ เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มครอบครัว
อืม
ผมเน้นไปทางกลุ่มครอบครัวที่สามารถที่จะมาทานได้กันทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลย
ก็เลยวางคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่วางคอนเซ็ปต์ไปประมาณสไตล์นี้ครับ
แต่ที่ผมแอบเห็นมีมีกางตรงกันเต็นท์ข้างนอกด้วยนี่คือยังไงครับนอกร้านเนี่ย
อันนี้ก็เป็นโซน outdoor ที่เรากำลังจะพัฒนาต่อครับ
อ๋อเหมือนกับเป็น backyard ไปเลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับตามคอนเซปต์ของชื่อร้านไปเลยครับผม
โอเค ตามคอนเซ็ปต์ชื่อร้านไปเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคฮะงั้นย้อนไปนิดนึงครับว่าไอตอนที่เปิดร้านใหม่ๆแรกๆเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
feedback ของลูกค้าบ้างครับที่ได้รับมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกค้าจะชอบในการที่เราเกี๊ยวซ่าเราเป็นค่อนข้างที่จะปั้นสดใหม่ทุกออเดอร์
ครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากจากเจ้าอื่นๆ
ครับ
ครับผมเพราะว่าการที่เราทำวัตถุดิบใหม่ทุกวันปรุงใหม่ทุกวันเนี่ยแล้วด้วยไส้ที่เราให้ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ลูกค้าเป็น feedback ที่ลูกค้าค่อนข้างจะชอบ ในเกี๊ยวซ่าสไตล์นี้นะครับผม
อืม ครับผมทีเนี้ยแล้วเราจะเก็บ feedback กับลูกค้ายังไงบ้างนะครับผมเวลาสมมติว่าลูกค้ามาทานเนี่ยแล้วจะเก็บยังไงบ้างครับผม
อ่า feedback ที่ ผมอย่างแรกเลยผมก็จะค่อนข้างที่จะถามลูกค้าก่อนว่า
ครับ
เกี๊ยวซ่าเราเนี่ย มีรสชาติเป็นยังไงบ้างคือเราจะเก็บข้อมูลโดยตรงจากลูกค้าที่มาใช้บริการ
อืมครับผม
ก่อนแล้วเราก็เอามาปรับปรุงหรือพัฒนา สิ่งอย่างแรกเลยผมจะถามลูกค้าว่าลูกค้าอยู่ area แถวนี้หรือเปล่า
อ๋อครับ
อยากจะสื่อสารกับลูกค้าที่เป็นเนี่ยแถวแถวนี้มากที่สุดก่อน
ครับ
เพื่อที่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาจะรู้ว่าเออหทัยราษฎร์เนี่ยมีร้านเกี๊ยวซ่าอยู่ที่นี่นะ
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยครับผม
คือผมสงสัยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยร้านเกี๊ยวซ่าจะเป็น kiosk เล็กๆหรือเป็นซุ้มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้เป็นแบบเกี๊ยวซ่าแบบจริงจังเลยนะไม่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับผม
ครับ ครับผม
แต่ของคุณเกมเนี่ยนะครับเลือกที่จะเปิดเป็นร้านใหญ่คุณเกมมีการวางคอนเซ็ปต์ในเรื่องของการสร้าง community ระหว่างลูกค้าด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับผม
ครับ
ผมวางไปในรูปแบบของลูกค้าสามารถที่จะมาทานที่ร้านได้
ครับ
แล้วก็มีการพูดคุยพบปะสังสรรค์กันเพราะว่าเกี๊ยวซ่าของผมเนี่ยมีตั้งแต่สิบห้าชิ้น
ครับ
สามสิบชิ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
มันทานด้วยกันหลายๆคนมันสนุกกว่าครับ
อ่าครับ
มันมีแบบว่ามันเป็นเออทานด้วยกันได้ประมาณสัก สามถึงสี่ คนอะไรเงี้ยครับ นะ
อืมครับผมก็คือการที่ว่าให้เขามาใช้เวลากับเราดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับด้วยความที่เกี๊ยวซ่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อาหารที่เป็นเมนูหลักหรือเปล่าแต่คือจริงๆมันก็อิ่มนะผมเข้าใจผมเข้าใจมันเป็นอาหารที่อิ่มนะแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นไม่ใช่เมนูหลักทีนี้การที่มาแบบเนี้ยเหมือนกับว่าเขาได้มาใช้เวลาได้มานั่งพูดคุยกันมานั่งกินไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับสร้างเหมือนกับเป็นการสร้างบรรยากาศมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับผม
อ๋อโอเคครับงั้นทีนี้ผมขอถามในเรื่องของวัตถุดิบบ้างครับผมเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยมีการจัดการยังไงบ้างครับว่าจะให้คงคุณภาพไว้เหมือนเดิมครับ
ใช่ คุณภาพของวัตถุดิบเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญอันดับแรกอยู่แล้ว
ครับ
ก็เกี๊ยวซ่าของเราเนี่ยจะเป็นการ หมักแล้วในการปั้นใหม่ทุกวัน
ครับ
ทุกวันเลยครับผมเราจะคำนวณจากวันปกติแล้วก็วันสุดสัปดาห์ก่อน
ครับ
ว่าเราควรจะใช้ปริมาณเท่าไหร่เราสั่งประมาณ สามถึงสี่ วันไม่สั้นแล้วก็ไม่ไม่ยาวเกินไป
อืม คือสามถึงสี่
สำหรับเรา
วันใช่ไหมครับทีนี้ในช่วงของวันสุดสัปดาห์กับวันธรรมดาเนี่ยเราจะต้องสั่งในสล็อตที่มันต่างกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม เอ่อวันสุดสัปดาห์เนี่ยต้องสั่งมากกว่าวันปกติอยู่แล้วครับผม
ครับ
เพราะวันธรรมดาส่วนมากที่ลูกค้าที่มาใช้บริการเราส่วนมากจะเป็นเอ่อ delivery ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับผม
ด้วยความที่ว่า area ที่หทัยราษฎร์เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างจากตัวเมือง
ครับ
ค่อนข้างพอสมควร
ครับ
ก็เลยเน้นไปทาง delivery จะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ โอเคนะครับผมนะ
ใช่ครับ
แล้วร้านเนี่ยเปิดประมาณกี่โมงถึงกี่โมงแล้วครับคุณเกมครับ
เราเริ่มเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งครับ
แปดโมงครึ่ง
ครับปิดหนึ่งทุ่มครับผม
ปิดหนึ่งทุ่มนะครับผมนะ วันทุกวันเลยใช่ไหมฮะหรือ
อนาคตเราจะเปิดทุกวัน
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เราหยุดเฉพาะวันอังคาร
โอเค อยู่เฉพาะวันอังคารเสาร์อาทิตย์เปิดก็อยู่แค่วันอังคารวันเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผม
ยอดขายเป็นยังไงบ้างครับคุณเกมครับ
ยอดขายในช่วงแรกค่อนข้างจะดีมาก
ต่อวันออเดอร์ประมาณเท่าไหร่เหรอครับ
ประมาณสองร้อยกล่องต่อวันได้
อ๋อหนึ่งถึงสองร้อยกล่องเลยใช่ไหมครับผม
ใช่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกล่อง
อ่าโอเคถือว่าเยอะมากนะส่วนใหญ่สัดส่วนเนี่ยเป็นลูกค้าที่อ่า walk in เข้ามาในร้าน
ครับ
นะครับหรือเป็น delivery ครับ
ประมาณห้าสิบห้าสิบประมาณห้าสิบ
อืมโอเคครับ แล้วในส่วนของสินค้าบ้างล่ะครับ มีอะไรบ้าง เอาเอาช่วงเริ่มต้นก่อน ก่อนจะเข้ามาเนี่ยผมเมนูคร่าวๆคุณเกมโอ้โหเยอะมากเลยคุณเกมครับ ผมขอเริ่มต้นก่อนมีอะไรบ้างครับ
เกี๊ยวซ่าเรามีสองแบบนะครับมีแบบทอดน้ำแล้วก็ทอดกรอบนะครับผมปัจจุบันเรามีทั้งหมดสามไส้ ก็จะมีไส้หมูครับไส้เนื้อไส้กุ้งแล้วก็ไส้ไก่ครับผม
ครับ
ครับผม
แรกเริ่มก็เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับก็มีประมาณประมาณนี้เลยครับ
อืมโอเคนะครับ ก็จะมีแบบมีแบบอะไรแบบทอดน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแบบทอดน้ำแล้วก็
อ่าแล้วก็อีกแบบ
ก็เป็นแบบทอดกรอบ
ทอดกรอบไปเลย
ทอดกรอบไปเลยครับผม
อ่าโอเคครับ แล้วเรื่องของหน้าบ้างล่ะครับ มีหน้าอะไรบ้างครับ
ของเราจะมีหน้าที่เป็นเกี๊ยวซ่าแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีแบบเทริยากิที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย
ครับ อ่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยตัวนี้
ใช่แล้วก็มีหม่าล่าก็เป็นสไตล์จีน
<laughs> หมาล่าก็มี
ครับผมแล้วก็มีเป็นลาบลาบแซบก็เป็นสไตล์ไทย
ลาบแซ่บ
ฮะ
และส่วนใหญ่ลูกค้าชอบแบบไหนที่สุดครับ
ลูกค้าจะชอบแบบ three in one เลย
ที่มันก็คือ
ก็คือ mix กันเลย
mix หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผม
และทีนี้ mix หมดเลยเนี่ยมีไซส์อะไรบ้างครับคุณเกมครับ
เรามีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L
ไซส์ L ราคาเท่าไหร่เลยครับ
ไซส์ L เริ่มต้นที่สองร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
สองร้อยหกสิบเก้าบาทกินได้ประมาณกี่คนนะ
ครับ ก็ประมาณทานได้ประมาณสามคนครับ สามถึงห้า
สามคน
คนเนี่ยกำลังดี
สามถึงห้าคนกำลังดีนะครับผมแล้วต่อมาไซส์
ใช่ครับกำลังดี
M นะ
ไซส์ M สิบห้าชิ้นครับ
สิบห้าชิ้น
สิบห้าชิ้นผมว่าสองคนน่าจะน่าจะได้
น่าจะได้
นะครับได้ได้
และเอ็กซ์ เอส เลยครับ
เอ็กซ์ เอส เนี่ยสำหรับคนเดียวเลย
คนเดียว
หกชิ้น
หกชิ้น
ครับผม
ทีนี้ถ้าสั่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสั่งแยกหน้าได้ไหมครับรวมหน้าได้ไหม
เราทำได้เราทำได้ครับ
ทำได้หมดเลย
เราทำได้หมดเลยครับ
บางครั้งอาจจะแบบมีการข้อจำกัดว่าเอ๊ะต้องเป็นไซส์ใหญ่ถึงจะเลือกหน้าได้อะไรได้
ครับผมตอนนี้เรามีการพัฒนาในการที่จะ ตอบตอบสนองลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ในเรื่องของบางท่านลูกค้าอยากจะทานมีแบบมีกุ้งบ้าง
อ่า
มีเนื้อบ้างในในถาดเดียวกันอันนี้เราก็เลยมีตรงนี้ขึ้นมาด้วยครับผม
ครับ อืมครับผมโอเคครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่มาเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหนแล้วครับ
เราเจาะไปทางในกลุ่มที่ลูกค้าชอบทานเกี๊ยวซ่าอยู่แล้วด้วยเป็นหลักก่อน
ครับ
แล้วก็กลุ่มครอบครัวจริงๆก็มีกลุ่มมากกว่านี้ด้วยนะฮะ
อืม ครับ
จริงๆกลุ่มนักเรียนก็มี
นักเรียนก็มีใช่ไหมครับ
นักเรียนก็มีนักเรียนก็มาครับ
เหมือนมานั่งปาร์ตี้กัน
ครับผม
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณเกมครับพูดมาขนาดนี้แล้วผมเริ่มอยากจะเห็นแล้วสิครับว่าหน้าตาเกี๊ยวซ่าของคุณเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
งั้นเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับไปได้เลยครับ
ว้าวว้าวว้าวอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยแล้วคุณเกมครับโอ้โหเรียกว่าเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับมา คุณเกมผมเลือกไม่ถูกเลยครับอย่างนั้นคุณเกมช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มจากตัวนี้แล้วกัน
ครับผม
original
ครับ อันนี้ตัว original นี่คือ
อ่ะขออนุญาตนะครับ นี่ครับผมโอเค อันนี้คืออะไรนะครับ
เป็นเกี๊ยวซ่าไส้เนื้อครับผม
ไส้เนื้อเหรอครับ
ใช่ครับผมเป็นเกี๊ยวซ่าไส้เนื้อ
อืมอันนี้คือเป็นตัว original เลยใช่ไหม
เป็น original เลยครับผม
อันนี้ไซส์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไซส์ L ครับสามสิบชิ้น
ไซส์ L สามสิบชิ้นนะครับโอ้โหใหญ่กำลังร้อนอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะอันนี้เป็นไส้เนื้อแล้วมีไส้อื่นด้วยไหมครับ
ครับผม อ๋อทางเราก็จะมีมีไส้หมูครับ
ครับ
แล้วก็ไส้ไก่ครับแล้วก็ไส้กุ้งครับ
อ๋อโอเคคือจริงๆตอนนี้มีสี่ไส้ใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้มีสี่ไส้ครับ
โอเคตอนนี้มีสี่ไส้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อ่าครับผมตัวนี้ขายดีสุดใช่ไหมเป็นถ้าเป็น
เอ่อถ้าเป็นตัวขายดีสุดเนี่ยลูกค้าจะค่อนข้างจะชอบตัวนี้ครับที่เป็น three in one
อืม อ่านี่ three in one นะครับคุณผู้ชมครับดูครับนี่อ่า
ครับผมที่เป็น three in one
three in one นะครับงั้นเรามาไล่เรียงกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
มีหน้าอะไรบ้างอันนี้ที่แดงๆตรงนี้คือหน้าอะไรครับ
หน้าหม่าล่าครับผม
อ่าเป็นสูตรมาล่าเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมเราก็จะโรยพริกหม่าล่าแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มหม่าล่าครับผม
ครับ อืมอันไหนครับน้ำจิ้มหม่าล่าครับเนี่ย
น้ำจิ้มหม่าล่าอยู่ทางด้านนี้ครับ
อ่าโอเคมาคุณผู้ชมครับนี่เรามีหม่าล่าต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
อ่า ครับ
นี่นะครับดูนะครับอ่าโอเคต่อมา หน้าต่อไปอันนี้ก็เป็นหน้า original ทั่วไปใช่ไหมครับ
เป็นหน้า original ใช่ครับผม
อืมครับผม
ส่วนทางด้านนั้นจะเป็นอ่าเป็นเทริยากิครับเป็นหน้าเทริยากิ
เป็นเทริยากิใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นหน้าเทริแล้วตัวเทริยากิต้องกินกับน้ำจิ้มอันไหนครับ
อ่ากินทานกับเนี่ยครับน้ำจิ้มอ่าสลัดงาคั่วญี่ปุ่นครับ
โอเคนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดเป็นเทริยากินะครับจะต้องทานคู่กับเป็นตัวงานะครับจะเป็นน้ำจิ้มงาแบบนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นมันจะให้กลิ่นเป็นออกงาๆหน่อยเป็น feel ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ feel ญี่ปุ่นนะ
โอเคได้เป็น feel ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ก็สรุปก็คืออาจจะมีสองตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนี่ยตัว signature ของร้านเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวนี้ขายดีใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคทีนี้เวลาสั่งแยกได้ใช่ไหมว่าสมมติอยากกินเป็นเกี๊ยวซ่าหรือเกี๊ยวซ่ากุ้งหมูได้หมดเลย
สามารถได้ครับสามารถสามารถ mix ได้เลยครับ
โอเค mix ได้หมดเลยนะครับเอ้ยอันนี้หน้าตาแปลกมากอันนี้คืออะไรครับเนี่ยตัวนี้
ครับ อันนี้คือเป็นเกี๊ยวซ่าลาบไก่ครับผม
ครับเกี๊ยวอ่าลาบไก่ใช่ไหมที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อ่าเนี่ยเป็นลาบไก่
คือเราเราหมักสูตรลาบไก่ลงไปในตัวเนื้อ
ครับ
ของเกี๊ยวซ่าเลยครับผม
อ๋อนะครับผมเป็นสูตรลาบไก่เลยนะครับคือไม่ได้หมายความว่าแค่มาโรยผงลาบใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนี่คือเป็นตัวเนื้อข้างในเลยนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคอันนี้รสชาติอันนี้ต้องกินคู่กับอะไรครับเนี่ยน้ำจิ้มเป็น
อ่าสามารถทานคู่กับน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้ม original ได้เลย
อ่าเป็นตัวนี้นะครับน้ำจิ้ม original นะครับ
ครับผม
อันนี้คือตัวของน้ำจิ้ม original นะครับผมก็คือทานคู่กันได้เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมอ่า
เกี๊ยวซ่าของเราเนี่ยจะเน้นไปในทางของรสชาติที่ค่อนข้างจะเข้มข้น
ครับอ๋อโอเค
ให้เหมาะกับคนไทย
ให้เหมาะกับ
อ่า
ให้เหมาะกับปากคนไทยใช่ไหมครับอ่ามันต้องอย่างนี้สิครับคุณเกมครับ
ครับผมใช่ครับ
<laughs> โอเคแล้วต่อมาอ่ะตรงนี้ตรงนี้อันนี้ถือไม้ผมเลยครับถือไม้ผมเลยครับ
เป็น ครับผม
ผมจะเอาให้คุณผู้ชมดูครับ นี่ครับหน้านี้ครับผมโอ้โหสีเหลืองอร่ามน่าสนใจมากครับคืออะไรครับคุณเกมครับ
อ่าเป็นเกี๊ยวซ่าไส้กุ้งครับแล้วเราก็ burn ด้วยชีส
อื
ด้านบนครับผม
ม เนี่ยขออนุญาตนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับคุณเกมครับ <laughs> หอมชิ้นมากๆเลยครับอ่าเป็นเกี๊ยวซ่าไส้กุ้งนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคตัวนี้ขายดีไหม
อันนี้กลุ่มวัยรุ่นจะชอบครับ
อ๋อคือส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นจะชอบใช่ไหมครับ
สายชีสอะครับผมจะชอบใช่ครับผม
อืมโอเคครับอันนี้ก็กินกับน้ำจิ้ม original ทั่วไปไหมครับ
ใช่ครับทานกับน้ำจิ้ม original
งั้นทีนี้เนี่ยในส่วนของสี่ตัวแรกที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับสังเกตว่าเหมือนกับมันจะทอดแค่ด้านเดียวอันนี้อันนี้คือมันเป็นทอดแบบไหนครับ
มันเป็นการทอดผมเรียกมันว่าทอดน้ำ
อ๋อนะครับผมนะก็เราจะมีแบบทอดน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม ครับเราจะมีแบบทอดน้ำแล้วก็ทอดกรอบ
แล้วก็ทอดกรอบอ่ะทอดกรอบเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวดูดีกว่า
ทอดกรอบเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับอ่าดูนะครับอันนี้เป็น ไส้อะไรครับเนี่ยหรือว่าเป็นหน้าอะไรยังไงครับ
อ่า เป็นไส้เนื้อครับผม
ไส้เนื้อนะครับ
ครับ
อืมแต่ว่าอันนี้คือจะทอดกรอบ
ใช่ครับจะเป็นการทอดกรอบ
โอ้โอเคนะครับผมแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขาชอบเป็นแบบทอดน้ำหรือว่าเป็นอ่ารูปแบบของทอดกรอบไปเลยครับ
ส่วนใหญ่นะจะชอบไปในทางทอดน้ำก่อนครับผม
อืมครับผมโอเคแล้วตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นเมนูที่ขายดีในในสำหรับทอดกรอบเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ขายดีมาก
ครับ อันนี้คือเมนูอะไรครับ
ก็เลย เป็นเกี๊ยวซ่าผักโขมอบชีสครับ
ผักขมอบชีสนะครับอ่ะข้างในมีชีสด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ ก็คือเรานำตัวผักโขมมาครับไปผัด
ครับ
กับชีสก่อน แล้วก็ค่อยมาปั้นเป็นเกี๊ยวซ่า
อื
ครับผม
มนะครับผมแล้วค่อยมาปั้นเป็นเกี๊ยวซ่านะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะน่าสนใจมากๆครับ อ่ะต่อมานิดนึงครับก่อนที่เราจะเข้าไปชิมกันคุณเกมผมอยากพูดคุยถึงเรื่องของการตลาดมากนะครับคุณเกมครับว่าในรูปแบบของการตลาดที่คุณเกมวางไว้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับคุณเกมมีวิธีการดึง engagement หรือดึงให้ลูกค้าเนี่ยมาสนใจอย่างไรบ้างครับ
เบื้องต้นผมก็จะมีทางโซเชียลมีเดียเป็นหลักก่อน
ครับครับ
อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Instagram หรือ TikTok
ครับ
ตอนนี้ทางร้านเริ่มเข้าวงการ TikTok แพลตฟอร์มที่เป็น Delivery อย่างเช่น ไลน์ แมน Grab หรือ Robinhood ทางเราก็มีไว้
อืม
support ลูกค้า
โอเคครับผมอ่ะและทีนี้ในรูปแบบของตอนนี้เนี่ยในแพลตฟอร์มออนไลน์มี
ครับผม
Facebook ก็มีใช่ไหมครับ
ครับมี Facebook ครับ
Instagram
Instagram ครับผม
อ่า TikTok ก็มี
TikTok มีแล้วครับ
โอเคครับผมแล้วในส่วนของ Facebook เนี่ยเรามีการ ทำคอนเทนต์ยังไงบ้างครับ
เราจะเน้นไปทาง วันสำคัญหรือหรือเทศกาลสำคัญ
อื
ของบ้านเราเป็นหลักก่อน
มครับและในส่วนของ Instagram บ้างนะครับวิธีการสื่อสารกับลูกค้าแตกต่างไหมครับ
Instagram เราจะเน้นไปทางรูปภาพมากกว่า
ครับ
รูปภาพที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออเกี๊ยวซ่าร้านเนี่ยมันน่าทานเน้นลงรูปภาพบ่อยๆหน่อยส่วนคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราก็ คล้ายๆกับ Facebook
ลงบ่อยๆเนี่ยพอดีคุณเกมพูดมาลงบ่อยๆบ่อยขนาดไหนครับ
สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยมีสักสักสามโพสต์เนี่ยกำลังดี
สัปดาห์หนึ่งประมาณสามโพสต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ทีนี้ในเมื่อสัปดาห์ละสามโพสต์เนี่ยมีการคิดไหมครับว่าควรจะโพสต์เวลาไหนครับ
ของร้านจะโพสต์สักประมาณสักสิบโมง
ทำไมถึงสิบโมงฮะ
ก็พอดีร้าน set up เรียบร้อยแล้วก็โพสต์ลง
อ๋ออาจจะเป็นในเรื่องของเรียกว่า
มันจะมันจะได้ประมาณสักประมาณลูกค้าอาจจะเห็นสักช่วงประมาณสัก
เที่ยงเที่ยงอยากกินพอดี
เที่ยงเที่ยง อยากกินพอดีใช่ครับผม
อ๋อโอเคนะครับผมแล้วอย่างนี้นี่ได้มีการซื้อ ad โฆษณาอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
มีมีบ้างครับมีบ้างครับใช่ครับ
มีนะครับ และแล้วการยิง ad ของเราเนี่ยลงทุนสูงไหมครับในการยิงเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้โหกว่าจะยิง ad โฆษณาไม่รู้จะคุ้มทุนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีการใช้งบประมาณที่สูงไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราเราก็จะลองน้อยไปหามากก่อน
อ่า
เพื่อเพื่อให้เรารู้ว่างบประมาณที่เราใช้กับการยิง ad ทาง ทาง Facebook หรือทางทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมันเหมาะกับเรามากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับ
ผมก็จะเริ่มยิงจากวันละไม่หลักหลักร้อยอะครับผม
หลักร้อยเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลักร้อยเราจะทดลองจากน้อยๆก่อนแล้วค่อยขยับไป
ครับ
จนเราจะรู้สึกว่า budget หรือ การยิง ad ใน budget เราแบบไหนถึงจะเหมาะกับเรา
อืมนะครับผมก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งใน
อะไรอย่างเงี้ยครับ
trick ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับว่าเวลาจะยิง ad หรือทำอะไรเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็อาจจะต้องค่อยๆยิงเราค่อยๆดูก่อนว่าสมมุติว่าเอ๊ะเวลานี้ สิบโมง
ครับ
ยิงเวลานี้ได้ผลตอบรับมากน้อยขนาดไหน
ครับใช่ครับ
หรือ ad ตัวนี้คอนเทนต์แบบนี้คนชอบมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ค่อยๆเก็บสถิติแล้วดูนะครับว่ารูปแบบไหนคอนเทนต์ไหนเวลาไหนเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าแบบใดมากที่สุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
อ๋อโอเคครับอ่ะมาแต่ก็เรียกว่าได้ข้อมูลไปด้วยนะครับคุณเกมครับงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มชิมเลยดีกว่าเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจาก signature ของเราก่อนเลยนะครับ
signature เลยครับผมเริ่มเลยนะครับอ่าเป็นชิ้นนี้นะครับ
ครับ
โอเค
ทานคู่กับน้ำจิ้ม
ทานคู่กับน้ำจิ้มได้เลยนะครับ
น้ำจิ้ม
ตัวของ signature นี่นะครับผมโอเคนะครับ จิ้มอันนี้นะครับ
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับจิ้มลงไปเลยนะครับ ชึบอ่าเยิ้มๆเลยดูนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับคุณเกมครับ <laughs> มันมี texture ที่มันมีความเต็มคำ
ครับ
นะผมรู้สึกว่าไส้มันแน่นมากๆนะครับคือผมเป็นคนชอบทานเนื้ออยู่แล้วอ่านี่ประเด็นนะครับก็มันมีความเต็มคำและไส้มันแน่นถึง texture ที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ในเมื่ออันนี้ผมกินเป็นแบบทอดน้ำแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมจะลองกินเป็นแบบทอดกรอบดูบ้างนะอันนี้คือเป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับไส้เดียวกันเหมือนกันหมดเลย
ครับผม ครับใช่ครับไส้เดียวกันเหมือนกันหมดแต่ต่างกันที่วิธีการทอด
อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
ครับ
นี่นะครับ อ่ากินกับน้ำจิ้มนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นี่ครับจิ้มเข้าไปนะครับ นี่ครับ อ่า
เป็นไงบ้างครับ
อืม อร่อยไปอีกแบบ
ครับ
อร่อยไปอีกแบบนะครับมันจะมีความกรอบและนุ่มนะครับและส่วนของเนื้อเนี่ยนะมันก็จะให้ texture สมบูรณ์แบบมากเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับทั้งสองอันนะครับไส้แน่นมากๆนะผมเรียกว่าไส้แน่นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับพูดคุยกับคุณเกมไปคร่าวๆนะครับผมทีนี้ก็มีในส่วนของเมนูต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้ครับคุณเกมครับผมอยากจะสอบถามคุณเกมเนี่ยแรกเริ่มเลยนะครับได้วางตัวเองเนี่ยเป็นรูปแบบของพ่อครัวหรือรูปแบบของเจ้าของกิจการครับผม
เริ่มจากการเป็นเจ้าของกิจการก่อน
อืมครับผม
ครับผมแต่ว่าผมมีความสนใจในเรื่องของสิ่งที่ผมชอบก็คือผมไปทานเกี๊ยวซ่า
ครับ
และผมชอบผมชอบแล้วผมก็ให้ความสำคัญให้เวลากับสิ่งนี้
ครับ อืมครับ
ผมก็เริ่มจากการไปไปเรียนรู้แล้วก็เริ่มจากการจะเป็น เป็นเจ้าของกิจการก็เริ่มลงมือทำ
ครับ อืมครับผม
เริ่มจากการลงมือทำด้วยเริ่มจากการทำเกี๊ยวซ่าด้วยครับจนจนได้มาถึงจุดที่สามารถเปิดร้านได้
ครับ อืมโอเคคือเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ทำอาหารที่แบบว่าโอเคเป็นถึงขั้นเป็นต้องเป็นเชฟก่อน
ครับผม
คือคือคุณผู้ชมดูนะครับว่าอาจจะสำหรับคุณเกมนะครับ ไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องตัวเองต้องเป็นเชฟก่อน
ครับ
ถึงจะเริ่มทำธุรกิจอาหารได้นะครับบางครั้งเนี่ยแค่ว่าเราบริหารจัดการให้เป็นแต่โอเคคุณเกมก็ต้องรู้กระบวนการด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแต่หน้าที่ของเราคือบริหารใช่ไหมฮะ
ครับใช่บริหาร
อ่าโอเคนะครับผมก็เป็นหนึ่งในไอเดียดีๆนะครับว่าสำหรับคนที่จะเริ่มทำธุรกิจนะครับคือบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งในจุดจุดในกระบวนการกระบวนการหนึ่ง
ครับ
เราให้คนอื่นมาทำแทนได้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าส่วนเราเป็นคนบริหารหลังบ้านไป
ครับ
นะครับโอเคครับมาถึงตรงนี้นะครับคุณเกมรู้สึกว่าเอ๊ะคุณมีเทคนิคทางการตลาดอะไรที่อยากจะแนะนำหรือนำเสนอบ้างไหมครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านมีไหมฮะ
อ่าเทคนิคทางการตลาดครับผมคิดว่ากลุ่มลูกค้าสำคัญมากครับ
ครับ
ในการในการสื่อสารกับลูกค้าถ้าเราจับทางได้ว่าสินค้าเราอ่ะจะจะขายให้กับผู้ผู้บริโภคกลุ่มไหน
ครับ
เราก็ต้อง ไปทางกลุ่มผู้บริโภคให้ถูกทางก่อน
ครับ
ของผมไม่มีอะไรมากเลยครับผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเราเราบริการด้วยตัวเองแล้วก็ลูกค้าจะเป็นคนที่บอกต่อๆกัน
อืมครับผม
ลูกค้าจะวนกลับมาซื้อเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับคือทำธุรกิจมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณขายอะไรด้วยนะมันจะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือว่าคุณขายใคร
ใช่ ใช่ครับคุณขายใครครับผมคุณขายใครเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ ครับ
อันนั้นผมให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากๆเลย
มากๆเลยนะครับผม
ครับแล้วก็เรื่องของระบบการดูแล พวกเกี่ยวกับพวกอาหาร อันนี้ผมก็ให้ความสำคัญไม่แตกต่างจากการตลาดเลย
อืมครับระบบระบบการจัดการยังไงบ้างครับที่คุณเกมให้ความสำคัญกับ
ระบบการจัดการก็คือไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรเรื่องของการวัตถุดิบ
ครับ
แล้วก็เรื่องการเทรนนิ่งพนักงานอะไรเงี้ยเรื่องของการบริการต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้คือผมค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็ดูแลเวลามีเวลาค่อนข้างมากให้กับสิ่งนี้ผมเลยมีเวลา
ครับ อืมครับ
ดูแล สิ่งต่างๆให้ได้ออกมาค่อนข้างจะดี
อ๋อครับผมก็เป็นอีกหนึ่งในอ่าเทคนิคดีๆนะครับของคุณเกมนะครับก็ทีนี้นะครับผมก็อยากให้คุณเกมเนี่ยฝากอะไรกับผู้ประกอบการใหม่หรือคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับผม ผมคิดว่าการที่เราจะทำธุรกิจนะเริ่มจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราอยู่กับมันได้นานๆก่อน
ครับ
ถ้าเราชอบอะไรแล้วเราอยู่กับมันได้นานๆนะ ผมคิดว่านั่นแหละครับเป็นสิ่งเริ่มต้นในการทำธุรกิจอาจจะเริ่มจากอาจจะไม่มีทุนเนี่ยอาจจะแบบค่อยๆศึกษาไปก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆเริ่มทำนะครับผมต้องต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับ
ครับ
กว่าที่จะเริ่มทำอะไรได้
ครับ
ครับ
ก่อนนะครับก็เป็นหนึ่งในข้อคิดและเรื่องราวดีๆของคุณเกมนะครับก็ได้รับแง่คิดและมุมมองต่างๆมากมายเลยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมอยากจะฝากให้คุณผู้ชมดูคุณเกมเป็นตัวอย่างนะครับคือเรื่องของการที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าการที่คุณเกมเนี่ยเลือกจะมาทำธุรกิจอาหารจากแต่เดิมเนี่ยคุณขายกระจกนิรภัย
ครับใช่ครับ
นะฮะและคุณย้ายมาทำธุรกิจอาหารเนี่ยครับมันต่างกันเรียกว่าคนละอย่างกันเลยนะครับแต่ว่าด้วยความชอบของเขานะครับและความพยายามนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเห็นช่องทางทางการตลาดครับและลงมือเข้าไปศึกษานะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าต้นทุนของคุณเกมที่มาจาก อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่เป็นกระจกนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับผ่านกระบวนการการเรียนรู้ต่างๆมากมายแน่นอนครับผมก็สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับว่าอยากให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและลองทำดูครับคุณอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับผม และในวันนี้ขอขอบคุณคุณเกมมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถรับชมเรื่องราวเป็นประจำของเราได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณเกมและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียนรู้และเปิดใจกับการตลาดยุคใหม่ผ่านสื่อออนไลน์